คู่นะครับคงต้องเรียนเชิญนะครับคุณทัศเทพพิทักษ์ภูลศิลป์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำกัดครับขึ้นมาจับสลากชื่อทีมก่อนครับท่านแรกครับ เป็น คุณทัศเทพครับจับมาก่อนจะได้ทีมไหนมาก่อนครับเป็นทีมแรก อ่านไม่ออกครับไกลมากขออนุญาต อ๋อจากมาเลเซียนะครับผมทีมชาติมาเลเซียนะครับขอเรียนเชิญมิสเตอร์มูฮัมหมัดอาฟิกบินรุสลันนะครับผมเรียนเชิญเลยครับ มาแล้วครับ จะขึ้นไปจับสลากสายนะครับเดี๋ยวตอนนี้ได้ทีมมาหนึ่งทีมแล้วนะครับ ครับท่านกำลังเดินทางมาก็เป็นตัวแทนนะครับจาก บุรีรัมย์ของเราไปจับแล้วกันนะครับนี่เป็น มาแล้วครับมาถึงพอดี ก็จะจะ จับสลากทีมก่อนนะครับแล้วก็มาดูกันว่าทีมนี้นะครับนี่คือ ทีมชาติมาเลเซียนะครับคุณทัศเทพครับภูลศิลป์ครับจับมาเป็นทีมแรกนะครับแล้วก็แหม ทางฝั่งของมิสเตอร์มูฮัมหมัดอาฟิกบินรุสลันนี่เพิ่งจะลงเครื่องมาสักครู่นี้ด้วยนะครับ รีบมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท่านจะขึ้นไปจับ นะครับว่าจะได้อยู่สายไหนครับ ครับขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนจากทีมชาติมาเลเซียเลยครับผมนี่ครับเพิ่งจะลงเครื่องเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ ก็เดินทางมาที่บุรีรัมย์มาดูครับว่าจะได้อยู่สายไหนครับ ทีมแรกครับ ทีมชาติมาเลเซีย ชูนิดหนึ่งอยู่ บี สอง นะครับนี่ครับเดี๋ยวจะขึ้นมาแล้วอ่าอยู่กลุ่ม B ครับผมทีมที่สองนะครับ ขอขอบคุณครับคุณทัศเทพพิทักษ์บุญศิลป์นะครับรวมไปถึงขอบคุณมิสเตอร์มูฮัมหมัดอาฟิกบินรุสลันด้วยนะครับ นี่ครับเราได้มาแล้วนะครับทีมแรกอยู่ในสาย B นะครับส่วนทีมที่สองจะเป็นใครครับตอนนี้ขอเรียนเชิญคุณชาลินีภูลลาภมงคลนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการด้านการตลาดบริษัท ซี พี Meiji จำกัดนะครับขึ้นมาจับว่าจะได้ทีมไหนครับเป็นทีมต่อไป จับมาครับ มีคนนิดนึงด้วย <laughs> มาดูทีมที่สองนะครับ อ่าได้เจ้าภาพเลยครับเจ้าของสนามเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม สำหรับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ อ่าเรียนเชิญครับผมโจเซ่ อัลเวส บอจิสครับผม นี่ครับเป็นผอ. Academy นะครับของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด Academy นะครับ สำหรับโจเซ่โจเซ่ อัลเวส บอจิสครับ จับดูว่าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด อยู่ สิบสี่ ครับจะได้อยู่สายไหน ได้ยินไหมครับกระซิบนะครับเมื่อกี้ <laughs> ประธานสโมสร คุณเนวินชิดชอบ อยู่สายไหนไม่สำคัญครับแต่ไม่ได้แชมป์นี่สำคัญอยู่สาย A นะครับผม เอ สาม ครับผมสำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ นี่ครับ ขอขอบคุณคุณชลินีพุลมงคลนะครับและก็ thank you ครับขอบคุณมิสเตอร์โจเซ่ อัลเวส บอจิสครับ ได้มาสองทีมแล้วนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณกฤษดาเจนพนิชครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเจเพรสจำกัดครับมาจับสลากว่าจะได้ทีมไหนนะครับ ก็มีสองสายครับสายละสี่ทีมรวมเป็นแปดทีมนะครับ โอ้ได้ญี่ปุ่นเลยนะครับ สำหรับทีมนี้นะครับก็เป็นสโมสรฟุตบอลจากญี่ปุ่นนะครับนั่นคือจูบิโล อิวาตะนะครับในช่วงนี้ก็ตัวแทนของเราอยู่นี่นี่เองนะครับเรียนเชิญคุณวราธรเจนจรัสกุลนะครับนี่ครับท่านเป็นตัวแทนของสโมสรฟุตบอลจูบิโล อิวาตะด้วยนะครับ มาจับดูว่าจะได้อยู่สายไหนนะครับ อยู่สาย B ครับ บี สี่ นะครับ บี สี่ ครับ นี่ครับสำหรับจูบิโล อิวาตะนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ลำดับต่อไปผมว่า คุณวราธรน่าจะยืนต่อเลยนะครับ <laughs> สำหรับคุณวราธรเจนจรัสกุลนะครับจะจับสโมสรต่อไปเลยนะครับนี่คือผู้จัดการส่วนกิจกรรมการตลาดและก็กิจกรรมสนับสนุนบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับ ได้มาสามทีมแล้วนะครับแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับผม ตัวแทนของสโมสรฟุตบอลแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับขอเรียนเชิญคุณพิทักษ์พงศ์จูมกุมมารนะครับผม คุณพิทักษ์พงศ์จูมกุมมารนะครับตัวแทนจากสโมสรฟุตบอลแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับ นี่ครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับนี่ครับแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับ จะอยู่สายไหน อยู่สาย A ครับ เอ หนึ่ง นะครับสำหรับแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับ ขอขอบคุณคุณวราธรเจนจรัสสกุลด้วยนะครับรวมไปถึงขอบคุณตัวแทนจากแบงค็อก ยูไนเต็ดด้วยนะครับคุณพิทักษ์พงษ์จุมกุมมารนะครับในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณโกวิทธรรมธนวิทย์ครับผู้จัดการสายการบินแอร์เอเชียจังหวัดบุรีรัมย์ครับขึ้นมาจับชื่อทีมครับทีมต่อไป มาแล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ คุณโกวิทธรรมธนวิทย์นะครับมาดูว่าจะจับได้ทีมไหนครับ ชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็ตัวแทนของชลบุรี เอฟ ซี ครับจะขึ้นไปครับเรียนเชิญคุณรัชกฤษ คชสุวรรณนะครับตัวแทนจากสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ครับขึ้นไปจับดูครับว่าจะได้อยู่สายไหนนะครับ <laughs> คือตอนนี้ A นี่ไทยทั้งสองสโมสรเลยนะครับทั้งสองทีมเลย อ่าอยู่ B ครับนี่นะครับสำหรับชลบุรี เอฟ ซี อยู่ บี หนึ่ง นะครับผม ขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณคุณโกวิทธรรมธนวิทย์นะครับแล้วก็ขอบคุณตัวแทนจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับคุณรัชกิจ คชสุวรรณนะครับในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณสมชาติสุรจิตติพงศ์นะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัทยูโรเปียนฟู้ดจำกัดมหาชนนะครับขึ้นมาจับสลากว่าจะได้ทีมไหนนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับคุณสมชาติสุรจิตติพงศ์นะครับ จับมาแล้วครับเหลืออยู่สามทีมนะฮะ เต้นอ๋อนะครับเป็นทีมชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับผมขอเรียนเชิญมิสยอดแก้วภาวดีครับ มิสยอดแก้วภาวดีนะครับนี่เป็นตัวแทนของ ทีมชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับ อยู่สายไหน อยู่สาย A ครับผม เอ สอง นะครับสำหรับทีมชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมิสยอดแก้วภาวดี และก็ขอขอบคุณคุณสมชาติสุรจิตติพงศ์ด้วยนะครับ ในลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณธวัชชัยพัฒมณีครับ ผู้จัดการภาคการตลาดที่สามครับ บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับ คุณธวัชชัยพัฒมณีนะครับ จับมาดูครับ เหลืออยู่สองทีม อ๋อ อ่ะได้มาจาก พนมเปญคราวนะครับผม ขอเรียนเชิญตัวแทนด้วยนะครับ มิสเตอร์เฮงลี จากทีมสโมสรพนมเปญคราวนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ มิสเตอร์เฮงลี จับมาครับว่าจะได้อยู่สายไหนครับ ยู เอ ครับผม เอ สี่ ครับผม <laughs> แม่ แม่นจริงๆเลย ขอขอบคุณด้วยนะครับ มิสเตอร์เฮงลีนะครับ และก็ขอขอบคุณคุณธวัชชัยพัฒมณีนะครับผม ในรอบต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณวิจินเจนอักษรครับ ผู้จัดการกิจกรรมกีฬาบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดนะครับ มาจับสลากครับ อีกหนึ่งทีมสุดท้าย แหมไม่ต้องจับก็น่าจะรู้แล้วครับ หนึ่งทีมสุดท้าย <laughs> มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะเป็นสโมสรไหน สุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับผมนะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับ จากสโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับ เรียนเชิญคุณธนัทพรนาคเลขาครับผม ครับผมขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนจากสโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับ ก็ ที่ว่างอยู่หนึ่งที่ในกรุ๊ป B นะครับ บี สาม ครับผม ประกบคู่เรียบร้อยครับ ขอบคุณคุณธนพรนาคเลขานะครับ และก็ขอบคุณคุณวิจินเจนอักษรด้วยครับ ผู้จัดการ กิจกรรมกีฬาบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดด้วยนะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการจับสลากประกบคู่นะครับ ในช่วงต่อไปก็ขอเรียนเชิญ เอ่อเป็นการถ่ายภาพนะครับผมร่วมกันครับ ขอเรียนเชิญคุณเอวิน